ตรังคึกคักประชาชนซื้อชุดขาวเตรียมรับเทศกาลกินเจร้านงัดกลยุทธ์ราคาประหยัดเพ้นลายสวยงามเอาใจลูกค้าวัยรุ่น บรรยากาศร้านขายเสื้อผ้าชุดขาวสำหรับเทศกาลกินเจในจังหวัดตรังกลับมาคึกคักรับเทศกาลกินเจซึ่งในปีนี้เทศกาลกินเจเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดตรังให้ความสำคัญกับเทศกาลถือศีลกินผักหรือกินเจกันอย่างแพร่หลาย พบว่าบรรยากาศในตัวเมืองตรังเริ่มมีการตกแต่งประดับธงกินเจป้ายกินเจบริเวณสองข้างถนนส่วนศาลเจ้าต่างๆได้นำแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์เทศกาลถือศีลกินเจไปปิดประกาศตามร้านกาแฟร้านติ่มซำหรือแหล่งชุมชน ผู้สื่อข่าวได้สำรวจบรรยากาศร้านจำหน่ายชุดขาวในเขตเทศบาลนครตรังพบว่าร้านเสื้อผ้าสำเร็จรูปต่างนำชุดขาวสำหรับเทศกาลกินเจมาแขวนโชว์หน้าร้านเผื่อเรียกลูกค้าซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้าแวะเวียนมาซื้อชุดขาวเตรียมไว้เนื่องจากเกรงว่าหากใกล้เทศกาลราคาจะปรับขึ้น นางศศิธร ฤทธิ์วิชัยอายุ หกสิบสาม ปีเจ้าของร้านบอกว่าดูจากภาพรวมปีนี้บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจของจังหวัดตรังน่าจะคึกคักเพราะเป็นช่วงนี้เด็กนักเรียนปิดเทอมซึ่งตอนนี้มีลูกค้าแวะมาซื้อชุดขาวกันแล้วมีทั้งลูกค้าจากต่างอำเภอและจากจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาซื้อบางรายก็ซื้อไปขายต่อชุดที่ได้รับความนิยมของผู้ใหญ่จะเป็นเสื้อกระดุมจีนทั้งแบบแขนยาวและแขนสั้นส่วนเด็กๆหรือวัยรุ่นจะนิยมแบบสกรีนลายเช่นลายหงส์ลายมังกรลายองค์ศักดิ์สิทธิ์ แม้จะประเมินสถานการณ์ว่าปีนี้จะคึกคักกว่าปีที่แล้วแต่ร้านก็ไม่กล้าสั่งเสื้อผ้ามาสต็อกไว้เยอะเพราะผ้าชุดขาวดูแลยากหากเก็บไว้นานจะกลายเป็นสีขาวอมเหลืองดูไม่สะอาดตาและขายไม่ออกส่วนราคาขายก็ยังขายราคาเดียวกับปีที่แล้วหากขึ้นราคาก็ขายยากเพราะปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีโดยเสื้อยืดสกรีนลายของเด็กราคาเริ่มต้นตัวละห้าสิบบาทผู้ใหญ่เริ่มต้นตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเสื้อผ้าฝ้ายกระดุมจีนราคาเริ่มต้นตัวละสามร้อยยี่สิบบาทกางเกงผ้าฝ้ายราคาเริ่มต้นตัวละสองร้อยยี่สิบบาทเสื้อกระดุมจีนผ้าบางราคาเริ่มต้นตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกางเกงผ้าบางราคาเริ่มต้นตัวละหนึ่งร้อยบาท บางรุ่นก็ยังขายราคาเดิมเพราะไม่อยากเพิ่มราคาค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าและทางด้านนายณัฐพงษ์มิ่งเมืองอายุ
ราคาขยับไหมคะปีนี้ หรือว่า
สามสิบ ปีเจ้าของร้านเสื้อผ้าชุดขาวอีกร้านบอกว่าสัปดาห์นี้บรรยากาศขายชุดขาวสำหรับกินเจคึกคักลูกค้าซื้อชุดขาวเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพราะกลัวว่าช่วงกินเจข้าวของจะแพงขึ้นเลยใช้วิธีทยอยซื้อไว้ล่วงหน้าสำหรับราคาชุดขาวปีนี้ราคาหน้าโรงงานปรับขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะค่าแรงงานและต้นทุนผลิตที่สูงขึ้นแต่เมื่อเรามาขายหน้าร้านกลับขึ้นราคาได้นิดหน่อยเท่านั้น
ปีนี้นะเขามาซื้อเร็วขึ้น แต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าถึงเทศกาลไม่ทราบว่าจะขายดีขนาดไหนนะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งมันตรงกับช่วง ปิดเทอมอาจจะขายดีกว่าปีที่แล้วอ่า
ต้นทุนของผ้าจะไม่ได้ขึ้นเยอะอะครับ แต่ว่าเป็นตัวค่าแรงที่ต้องปรับตาม ก็เลยทำให้ต้นทุน ตัวเนี้ยปรับขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ว่าทางร้านก็พยายามจะตรึงราคาเดิมไว้ ช่วยเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง ที่ มีจิตศรัทธาที่จะ ถือศีลกินเจ ครับ
Trangstory รายงาน